สพชเพชรบุรีศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีสพชเพชรบุรีศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรี ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรี
ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตอนนั้นโครงการพัฒนาชุมชนตั้งขึ้นมา โดยที่ไม่มีงบประมาณใช่ไหมครับ
นี่คือหนึ่งตัวอย่างของการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน และทำให้ชุมชนเข้มแข็งเช่นกัน
เพราะว่าพ่อหลวงให้ที่ทำกินไว้แล้วทุกคนก็เลยปฏิบัติตามนะครับ
ช่วยเราได้ถ้าเราขอความช่วยเหลือไปนะคะ แล้วก็มี
ผู้นำทุกๆหมู่บ้านก็เข้มแข็งเหมือนกัน จบ
เช่นยกตัวอย่างของบางเลนก็ได้ โครงการอะไรคะปลูกปรับเปลี่ยน แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมย่อยอยู่ในโครงการนี้
โรงเรียนของอุตรดิตถ์นะคะ ก็คือการสอนอาหารไก่หลักสูตรมีดีโมเดลนะคะ
ความเข้มแข็งของอำเภอบางเลนเราได้ได้รับคัดเลือกนะครับ แล้ว ทีเนี้ยพอเราประกวดเนี่ยเราได้ลำดับที่สอง ของของจังหวัดนะครับ
ชุดอำเภอบางเลนตำบลบางเลนไม่มีเทรนเนอร์ครับไม่มีคนมาแนะนำแบบนี้ ปีนี้เรามีคนที่อยู่ในเขตเรามาแนะนำแบบนี้ผมคิดว่าไม่ไกลหรอกครับ นะครับ ปีหน้าเราชนะเลิศนะครับ แล้วก็จะเชิญทีมตำบลบางเลนไปมอบช่อดอกไม้
เอ ไอ นะครับ ฝั่งนี้รู้จัก เอ ไอ ไหมครับ เคยใช้ตัวไหนบ้าง ไว้บินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมสมฤดี
ใครมาจากประจวบทีละขันธ์ ตอนนี้มันหน้าหนาวทีละขันธ์บอกประจวบคีรีขันธ์ยกมือขึ้น ฉันอยู่แถวหลังนะอยู่สองคนอยู่แถวหลังเธอนำไปเลยฉันตามไปทุกอย่าง ได้ยินไหม
ที่ได้ถ่านจากตรงไหน อ่า นั่นแหละจำง่ายๆก็คือต้น เพราะฉะนั้นเวลามันดูดกลับอ่ะ
ก็ยังมีรูปแบบเดิมๆกลิ่นอายของความเป็นศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีนะครับ ผมมามา